เย็นอยู่เด้ว่าบ่เย็นเลยเห็นว่าน้ำแข็งละลายก็เลย <laughs> เออมื้อนี้หมานเห็ดเหลือง แต่ว่า เห็ดอัน เอียงก็เห็ดม่วงเขาก็ได้หลายแล้วล่ะพี่น้อง กินผู้เดียวดอกพอแล้วล่ะซ้ำนั้น พ่อก็สิเก็บอีกคือเก่าหั่นล่ะวะ <laughs> เอาไปนึ่ง ซุมเห็ดเหลืองนี่เขาก็จะเอาไปตากไว้คือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้า แล้วมึงเห็ดดอกนี่พี่น้องเห็ดอีหยังนี่ถอนกัน โอ้ยเห็ดหมอก เห็ดหมอกกินได้คือกันล่ะพี่น้องเห็ดหมอก ย่างมาตั้งไกลพี่น้อง โอ้ย เดินมาตั้งไกลพี่น้องจ้าโอ้ยเขาดีใจเด้ออกมาเริ่มมาเทิมพี่น้องเห็ดม่วง โอ้ยคุณนะ งามมากโอ้ยพี่น้องจ้าพี่ นี่ ไป โอ้ยอ่อนซ้อนเด้พี่น้องอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เดี๋ยวจังสิถอนเดี๋ยว กัน ยังบ่ทันได้เปื่อยอยู่ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เดี๋ยวหามุมกันอีกก่อน <laughs> ว่าสิบ่พอนี่ นี่พี่น้องจ้า <laughs> ดีใจจังเลย แม่นเบิดนี่พี่น้องพูดนะ เห็ดม่วงเห็นบ่ล่ะพี่น้องน้ำแข็งละลายแล้วเพิ่นก็ออกแล้วเพิ่นก็อั่นบ่เน่าบ่หยัง นะ น้ำแข็งละลายแล้วเก็บเห็ด ได้ สองดอกนึงยังกัน กินหนึ่งเห็ดม่วงแซ่บๆพี่น้อง นะ ได้หลายเติบพี่น้อง เดี๋ยวหามึงอีกก่อนเด้อจ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ก็แม่น โอ้ยดีใจเหยียบมันบ่มาเว้ยปลานี่แม่พี่น้องอลังการ ว่าสิบ่เก็บอีกว่าซั่นมาพ้ออีกก็ได้เก็บตัวเนาะ เห็ดม่วงพี่น้อง หลายเติบเดี๋ยวข้อยมาตัดขาเอา มันมืดเร็วๆ ที่ช่วงนี้พี่น้องจ้า หน้าหนาวเนาะ เดี๋ยวก็สิมืดแล้วนี่จ้ะ ก็ต้องฟ้าวเก็บก่อน ต้องฟ้าวเก็บซะก่อน ก่อนสิมืด เหลือง เหลือง นี่ดอกนี่ หามาอีก ก็เก็บนำเวลาก่อนพี่น้องจ้า บัดนี้ เริ่มสิมืดแล้วเด้ มืดไวไว บ่าย 2 บ่าย 3 ก็เริ่มมืดแล้ว เฮ้ย งามให้ ดีๆ อยู่ ข้อยก็บ้าคัก ข้อย <laughs> หิมะละลาย ข้อยก็ฟ้าวโดดเข้าป่าพี่น้องจ้า โอ้ แล้วก็สิแห้งเหี่ยวไปเบิดก็บ่ได้เก็บดอกเนาะ สิเบิดยามเพิ่นแล้วล่ะ เบิดแล้วมั้ง ว่าแต่เบิด ลุยเลย <laughs> นี่ เก็บเห็ดแหล่พี่น้อง น้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว เก็บเห็ดม่วง เห็ดม่วง เพิ่นละลายแล้วเด้น้ำแข็งอะ เก็บเห็ดได้แล้วพี่น้อง เย็นชุ่มชื่น ดอกหนึ่ง เย็นชุ่มชื่น ดอกหนึ่งเห็นเด้ เพิ่นละลายแล้วเด้ น้ำแข็งอะ เก็บเห็ดได้แล้ว บ่งามปานใดพี่น้อง เพิ่นเสาน้ำแข็งเนาะ เดินต่อ แต่เบิ่งพี่น้อง เพิ่นฟ้าวขึ้นเลยเนาะ จักแม่นเห็ดอีหยังบุ <laughs> หิมะบ่มีแล้วเพิ่นฟ้าวขึ้นเลย หาง่ายละบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ หาง่ายแล้วบัดนี้ เห็ดม่วงจ้ะ หาเก็บเห็ดม่วงไปนึ่ง ได้เห็ดอะไรก็เอา หาง่ายเอาเด้อบัดนี้ เด้ พ่อใหญ่ฝรั่งว่านั่นหิมะละลายก็ฟ้าวโดดเข้าป่าเลยเนาะว่าซั่น <laughs> คนเคยเข้าป่าเว้ยเนาะ <laughs> พี่น้องจ๋าพุ่นนะ อือฮึ เห็ดม่วงพี่น้อง นะแม่นเบิดแล้วนี่นะ หาเอาอันมัน นี่เนาะบ่เป็นหยังเด้อพอน ซ้ำเพิ่นอยู่ในตู้น้ำไอ้อยู่ในตู้เย็นนั่นแหละนี่ ซ้ำอยู่ในตู้เย็นนั่นแหล้ว เห็ดม่วง เอาไปนึ่งแล้วหันบานจังซี่ล่ะพี่น้อง แกงก็ได้แล้วแต่ผู้มักเนาะข้อยมักนึ่ง เฮ็ดแจ่วอันนั้นแจ่วนาวส้มๆ ไปย่างพี่น้องย่างมึงต่อ บ่มีแล้วนะมีน้อยๆอัน หิมะตะเปาะแตะแปะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นละลายแล้วเนาะ เหยียบมันเหยียบเจ้าเนาะนี่ <laughs> เหยียบมันเหยียบเจ้า อุ๊บ สองดอก มาเริ่มมาเทิมมองามก็ ใส่ได้คือเก่า ดอกนี้เปื่อยเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองพี่น้องจ้า เห็นบ่ล่ะหิมะละลายแล้วเพิ่นก็หาง่ายจังซี่ล่ะนี่ <laughs> บ่คือตอนข้อยมาคั่วก หาตอนนั้นหิมะยังบ่ละลายเลยพี่น้องจ้า <laughs> นี่เห็ดเหลืองจ้ะ ของมัน แล้วตัดขาเอากองนี้ เห็ดเหลือง นี่ดิโอ้ย โอ้ยพี่น้องจ๋า เก็บเห็ดเหลืองโอ้ยเป็นหวัดเด้พี่น้องนะ เห็ดเหลือง ตัดเอา เป็นเครื่องบิน นี่ ดอกหนึ่ง เหยียบมันเหยียบเจ้าเนาะนี่ ถือหิมะ หิมะเพิ่นยังติดดอกอยู่น้อยๆพี่น้อง <laughs> แต่เพิ่นก็เบิดแล้วบัดนี้ เบิดแล้วเริ่มเบิดแล้วจ้ะ แม่นบ่นี่ แม่น ถึงน้ำแข็ง โอ้ยดีใจหิมะเบิดพี่น้อง <laughs> ดีใจ หิมะหมดแล้วดีใจ หาได้ง่ายตัวบานนี่ <laughs> หิมะเบิดแล้วได้หาเห็ดบ่เน่าเด้พี่น้อง เพราะว่า หิมะคลุมเพิ่นเนาะคือจังอยู่ในอั่น ตู้เย็นนี่แล้วนี่ มันก็ หิมะละลายมันก็ ชื้นขึ้นมาคือเก่า <laughs> บ่เบิดเก็บเอาบ่เบิดพี่เด้ เก็บไปไว้หลายๆก็ตากเหี่ยวลงก็ได้น้อยๆหนึ่ง จากเย็นมือจักหน่อยพี่น้องอยากซ่า <laughs> ตัดบ่ขาดไปเลยไปตัดบ้านก็ได้ดอก เห็ดหมอกพดว่า มาพ้อเห็ดแหล่หมู่นี่พี่น้อง นี่ละเอาไปนึ่งกิน ละลายหิมะ <laughs> ปุ่นน่ะ ล้างง่ายง่ายพี่น้องเห็ดอันนี้นะ ดอกเพิ่นแข็งไหม เพิ่นออกบาง ก่อนหิมะสิลงนี่นี่เนี่ย เพิ่นออกบางก่อนหิมะสิลงพี่น้องบัดเพิ่นมาออกแล้วหิมะมาลงเฮามาหาบ่พ้อเนาะ ดอกนึง หิมะอันเต็งเพิ่นก็เหลียวบ่เห็นแล้ว นี่ ดอกมาเริ่มมาเทิม ดีใจหิมะ <laughs> หมดแล้วอุ้ยดอกนี่งามคักพี่น้องจ้า เก็บไปนึ่ง ได้หลายเติบ เพิ่นบานแล้วพี่น้องบานก็กินได้คือเก่าเนาะ หาง่ายๆบานนี้ หาได้ง่ายๆนี่ เจออีกแล้ว เอาที่มีดใส่นอกบานนี้ เห็ดนี่ก็กินได้เด้อพี่น้องจ้านี่กินได้คือกันจ้ะนี่บ่เบื่อจ้ะ เป็นไดพี่น้องตอนมีหิมะกับหิมะอันละลายแล้วแตกต่างกันบ่ป่าบัดนี้ <laughs> ตอนหิมะละลายกับตอนหิมะลงเต็ม <laughs> แตกต่างกันคักเนาะ <laughs> ดีใจหิมะละลายแล้วพี่น้อง เข้าป่าได้แล้วบาดนี้ <laughs> มาเบิ่งนำกันอีกพี่น้อง แทบจำป่าสิบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ย แทบจำป่าสิบ่ได้เลย อ้าย หิมะละลายเข้าป่าแทบจำก็สิบ่ได้เลยบาดที่นี้ ย่างมาตั้งไกลจังมาพ้อเด้นี่นะ โอ้ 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 โอ้ย งามคักพี่น้อง นะ ของเพิ่นเด้ ยังดีๆ อยู่ บอกก็เว้าอีกเนาะพี่น้อง จักข้อยสิเว้าอีหยัง ข้อยเข้าป่าเก็บเห็ด ข้อยก็เว้าอีหยังก็บ่ออก เก็บแต่เห็ดอย่างเดียวพี่น้อง เก็บเห็ดอย่างเดียว จักสิเว้าอีหยังเนาะ งาม นี่ ส่ำเพิ่นอยู่ในตู้เย็นเด้พี่น้อง หิมะละลายก็ส่ำอยู่ในตู้เย็น นะ ได้หลายเติบมาป่านี่ ได้หลายเติบ พอเลยพี่น้อง โอ้ นก นก ตัดขาจักหน่อยเนาะพี่น้องมื้อนี้ ตัดขาก่อน ข้อยสิตัดเอาแต่ดอกเพิ่นแล้วเห็ดอันนี้พี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮากินนะพี่น้องจ๋า มันจั่งบ่อืดแหมนี่ เอาแต่ดอกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ เอาแต่ดอกเพิ่นนะ ดีใจน้ำแข็งละลายแล้วได้มาหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าพี่น้อง <laughs> ตั้งกับบ่เที่ยงกล้อง <laughs> ฟ้าวตัดก่อนพี่น้องจ้าเพราะว่า อัน สิมืดเหรอ ดอกใหญ่ใหญ่ แต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆเห็นบ่พี่น้องจ๋า หิมะเบิดแล้วเบิ่งทรงคือสิบ่ลงอีกรถจังไดบุเบิ่ง สถานการณ์พี่น้องจ๋า เบิ่งสถานการณ์ซะก่อน เป็นจังได นี่หิมะละลายเขาก็ฟ้าวเลยจนพ่อใหญ่เขาเว้าให้ เจ้ากระโพดกระโพดสั่น ก็ <laughs> เลิกจากงานมาก็ คิดนำแต่ป่าเห็ด ตากเล็กๆน้อยๆดอกเห็ดเหลืองนี่พี่น้อง ไปสิเก็บเห็ดนำมัน Melly Happy ก็เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องจ๋า ศึกษาเบิ่งดีๆเด้อบ่แม่นหอนได้หอนเก็บเด้อจ้ะอันนี้ก็ศึกษาจนบ่แห้งเด้อจังได้มาเก็บ นะพี่น้อง ได้หลายเติบจ้ะอันนี้ก็เห็ดม่วง เห็ดม่วงมันสิเป็นลักษณะนี่แหละจ้ะ เห็ดม่วง กินแซ่บพี่น้อง แต่เห็ดเหลืองมันก็มีชื่อของเพิ่นอยู่ดอกภาษาเยอรมันน่ะพี่น้องเบิ่งเอา จ้ะ ได้หลายเติบพี่น้องมื้อนี้ จ้ะกลับไปบ้านก็เด้อพี่น้องบัดนี้ค่ำแล้วจ้า ค่ำแล้ว นี่ให้เบิ่งอีกก่อนพี่น้องอ่อนซ้อนน้ำ ต่อพี่น้องจ้ะ ก็เก็บกองไว้ ขอยยังบ่ได้ตัดขาเที่ยพี่น้องจ้ะ เขาอยู่ดอนเดี๋ยวเขายังเอาบดงุ้มงเงยอยู่นี่แหละ ก็อ่อนซ้อนพุ่นเนาะ โอ้ย สวยงาม สวยงามพี่น้องเดี๋ยวเขาสิตัดขาเด้อบัดนี้ตัดขาใส่ถุงจ้ะ ได้หลายเติบพอมาดอนนี่พี่น้องนะ เขาได้หลายเติบมาดอนนี่ตัดขาบัดนี้ ได้หลายเติบ <laughs> บ้านแล้วพี่น้องจ้าเนี่ยมาสรุปอยู่บ้านนะ ได้หลายอยู่มื้อนี้พี่น้องนะเห็ดเหลือง นี่อันนี้ก็เป็นเห็ดอันนั้นนะเห็ดอัน อิหยังก็เห็ดม่วงเนาะ สรุปได้หลายเติบพี่น้องโอ้ย ขอก็สิล่างหนึ่งพี่น้องจ้า เฮ็ดกินได้หลายเมนูพี่น้อง นี่ได้หลายเติบ อันนี้ก็เป็นเห็ดเหลืองเลยนะ เห็ดเหลืองแล้วก็จะเอิ้นเห็ดแครอทก็มีลางคนแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเนาะ ได้หลายเติบพี่น้อง จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามพี่น้อง สวัสดีจ้า หิมะอันละลายแล้วก็ไปเลยพี่น้อง <laughs> คิดฮอดสวนไอ้คิดฮอดสวนไปว่าคิดฮอดป่าเห็ดจ้า <laughs> หิมะละลายแล้วจ้า